ว่าข้อยสิเฮ็ดหยังพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็เมนูเหลือๆ อีกนะคะ ช่วงนี้พ่อใหญ่กินอาหารไทยหลายแล้ว เปลี่ยนใหม่เป็นอาหารฝรั่งให้แกหน่อย อันนี้ก็คือมันฝรั่งต้มที่เหลือจากอันมื้อนั้นเฮาเฮ็ดอันกินปลาแดกสวีเดนนะคะ มันฝรั่งต้ม เฮาก็สิเอามาหั่นสี่เหลี่ยมเต๋าค่ะ เมนูนี้ภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดนเขาเอิ้น pyttipanna นะคะ แต่ถ้าภาษาไทยแม่น้อยสิเอิ้นว่าอาหารเหลือๆ เอามาผัดรวมกันนะ Pyttipanna นี่ก็เฮ็ดหมูไก่เนื้อได้หมดค่ะ หรือปลาได้หมด แต่เฮาสิเฮ็ด แต่ว่ามันฝรั่งที่จะเอามาทำควรเป็นมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็แช่เย็นไว้ มันจะอร่อยกว่าเนาะ หั่นไปค่ะ บ่ได้กำหนดดอกว่าสิตอนน้อยตอนใหญ่ <coughs> ส่วนอันนี้ก็เหลือจากกินปลาแดกสวีเดนมื้อนั่นจ้ะ พอดีมันต้องใส่หอมแดง หรือบางคนเขาจะใส่เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ เฮาบ่ต้องไปสรรหาซื้อค่ะ เอาของเหลือๆ มาทำเป็นเมนูใหม่ แค่นั้นจบ ส่วนอันนี้ก็ฮอทดอก ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้วนะจ๊ะ เพิ่งเอาออกมานี่ เพิ่งเอาออกมาเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ คริสต์มาสปีที่แล้วเลยจ้า มันอยู่ในช่องฟรีซก็เลยอ่ะ เคลียร์เมนูเก่าหน่อย เอาเหลือๆ มาทำรวมกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เหลือจากแม่น้อยเฮ็ดอาหารฝรั่งให้กินเมนูที่แล้ว เฮาสิซื้อแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งสิมีสามชิ้นห้าชิ้นนะคะ ปลาแซลมอน มันเหลืออยู่อันเดียว แม่น้อยก็เลยสิเอามาเฮ็ด เดี๋ยวแม่น้อยจะหั่นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋าให้หมดก่อนนะคะ แม่น้อยหั่นหอมแดงเพิ่มอีกหัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันจะน้อยไปเนาะ แม่น้อยจะใส่สองอย่างค่ะ ใส่น้ำมันพืชแล้วก็ใส่เนยนะคะ น้ำมันพืชมันจะให้ความเกรียม แต่เนยมันจะให้ความหอมนะคะ เปิดกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไป เนยจะใส่ทีหลังนะคะ เราจะผัด อันนี้แม่น้อยหั่นเต๋าไว้แล้ว แต่ว่าคันมันแตกมันกระจายก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราจะผัดรวมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอไฟให้มันร้อนก่อน คนสิกินย่างออกมาเยี่ยว เห็นแล้วเฮ็ดหยัง ฉันเฮ็ด pyttipanna แต่ฉันใส่ทุกอย่างที่เฮามีในบ้านมันเหลือ อุ้ย ดีๆ ฉันกำลังนึกอยากเพิ่นนะ กำลังนั่งเบิ่งกีฬา เพิ่นว่าก็ไปเบิ่งกีฬาอันเดียว นี่ค่ะ เราก็จะผัดให้ตัวนี้มันสุกจักหน่อยก่อนนะคะ เราจั่งใส่ฮอทดอกลงไป เพราะว่าน้ำในปลาแซลมอนน่ะ เราสิเอาให้มันออกมาให้หมดก่อนนะคะ มันจั่งสิบ่คาวตัวอื่นเนาะ น้ำในแซลมอนใกล้จะหมดแล้วค่ะ สังเกตดูก็ได้ มันจะเป็นฟองฟอดๆ อยู่ พอน้ำมันจะหมด ปลามันก็จะเริ่มงาม เราก็จะใส่ฮอทดอกลงไปค่ะ บ่ได้มีกำหนดเลยค่ะ ว่าเฮาสิใส่เนื้อสัตว์แบบใด อีหยังจั่งใด ใส่ส่วนผสมอะไรเท่าไหร่ เมนูนี้เป็นเมนูที่เราเก็บของเหลือในบ้านนะคะ มาทำ เฮ็ดให้เบิ่งเพื่อว่าพี่น้องหลายๆ คนอยากกินตามเนาะ เดี๋ยวพอเราจะผัดอันมันฝรั่ง เฮาก็สิใส่เนยลงไป ตอนนี้เฮาต้องการความเกรียม ความหอมของปลาแซลมอนแล้วก็ฮอทดอกนะคะ เตรียมเนยก่อน แม่น้อยจะผัดให้มีความเกรียมหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันหอมกระทะนะคะ แล้วเราก็จะใส่มันฝรั่งที่เราตำไว้ หั่นไว้นะคะ ตามด้วยเนยค่ะ ปรุงค่ะ เกลือนะคะ พ่อใหญ่นะ มิสเตอร์กินเค็มค่ะ แต่แม่น้อยก็จะใส่ไว้กลางๆ ถ้านางจะเติมเค็มนางก็เติมเอาเองเนาะ แอบให้ความอร่อยด้วยรสดี ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่เป็นผงรสดีของฝรั่งก็ได้นะคะ บ้านนี้ผงรสดีบ้านนี้เขาเอิ้นอโรมอดค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น ผงกระเทียมนะจ๊ะ เท่านี้เอง เราจะไม่คนบ่อยนะคะ เมื่อเราใส่มันฝรั่งเข้าไปแล้ว เฮาสิค่อยๆ คน ให้เครื่องปรุงเฮาใส่ลงไปนะคะ ทั่วถึง แล้วเราก็จะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ ให้มันค่อยๆ หอม ค่อยๆ สวย ส่วนหัวหอมเฮายังบ่ใส่นะคะ ตอนนี้นะ รอสักครู่นะ ให้มันฝรั่งเราหอมก่อน สีสวยก่อน ใส่หอมลงไปค่ะ หอมก็สิมีตอนน้อยตอนใหญ่เด้แบบนี้ เพราะว่ามันของแม่น้อยกินแบบซอยยาวเนาะ ของพ่อใหญ่กินแบบซอยเต๋า เคลียร์มันนิดเดียว แป๊บเดียว ค่อยๆ คลุกนะคะ เห็นบ่ สีมันฝรั่งเฮาก็จะน่ากินขึ้น เราก็จะผัดไปให้หอมมันออก ออกกลิ่น เฮาก็จะหยุดนะคะ เขากินคู่กับอะไร เดี๋ยววันนี้จะจัดจานให้ดูนะคะ ว่าเขากินคู่กับอะไร คนให้มันเข้ากันก่อน แล้วมันก็จะพักไว้สักพักหนึ่ง ให้มันเกรียมสีสวยๆ ให้มันหอมกระทะกว่านี้นิดนึงนะคะ มาดูด้านหน้า พอแล้วนะคะ สวยงามน่ากินแล้ว แม่น้อยก็สิทอดไข่ดาวค่ะ ตั้งกระทะไว้แล้วนะจ๊ะ นี่ สีสันหนูก็น่ากินขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ ไข่ดาวอีพ่อใหญ่โชคดีแฮง ได้ไข่แฝด หนูได้ไข่แฝดนะจ๊ะ ไข่ดาวตัวหนึ่งงาม ตัวหนึ่งบ่งามพี่น้อง ตัวหนึ่งแตก รอไข่ดาวเท่านั้นเอง ใส่เกลือค่ะ นิดเดียวเพราะว่าเรามีในมันฝรั่งแล้ว ใส่ให้ไข่มันมีรสชาตินิดหน่อยพอ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นใส่เอง พริกไทยจ้ะ เราก็จะยกที่แบบสุกออกมาก่อน ทอดไข่ดาว ไข่ดาววันนี้ก็จะไม่สวยเท่าไหร่เพราะไข่มันแตกเนาะ ดาวจะดาวแบบสุกนิดหน่อยนะคะ พ่อใหญ่ ถ้าเป็นไข่ต้มยางบักตูมกิน คันไข่ดาวยางบักตูมนี่บ่เอา แม่น้อยก็ต้องกลับข้างหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้กินได้สองรอบเนาะ แล้วแม่น้อยใส่ขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายผง หรือว่าเพสลีย์นะ ให้มีความหอม ใครไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้บังคับนะ แต่พ่อใหญ่ลาวมักกิน นี่ค่ะ แม่น้อยก็แบ่งไว้ได้สองกล่อง พ่อน้อยก็ได้กล่องหนึ่ง แล้วก็กินจานหนึ่งเนาะ ทำแบบนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิกินเพิ่นก็จะอุ่นเองนะจ๊ะ ถ้าเพิ่นจะอุ่นเพิ่นก็ยกแต่ถ้วยนี้ออกเนาะ เขากินคู่กับผัก หัวผักดองนะคะ หรือว่า rödbeta นะคะ Rödbeta ดองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ย น่ากินไหม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อาหารของเรา น้อยเฮ็ดไว้วางไว้ เดี๋ยวเพิ่นอุ่นกินเองเนาะ เพราะว่าน้อยเฮ็ดก่อนเวลา สิมานั่งถ่าเฮ็ดตอนหิวก็บ่ได้ เพราะแม่น้อยเฮ็ดแล้วแม่น้อยก็จะไปพักผ่อน ตัวนี้ก็รอให้มันเย็น แล้วก็ใส่ตู้นะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่แคบก็จะกิน อาทิตย์นี้เขาก็จะกินพวกนี้แหละจ้า ไปแล้วค่ะ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า ปกติบ่กินข้าวแต่เว็นเด้ เครียด Eller kaffe.
Gaffel.
ฮะ Någonting dricka? Loka?
Ja, det kan.
Ja, jag hämtat. มาแบบบ่ได้ตั้งโต ร้านอาหารเพิ่นว่า Restaurang, noi restaurang idag.
Ja.
ไปว่ายังบ่หิวก็ยังบ่ต้องกินก็ได้ ปกติแล้วกินพุ้นน่ะ 6 โมง มื้อนี้กินเอาใจเมียพ่อเฒ่า <laughs> หอมติล่ะ มันหอมมันก็ยั่วยวนเนาะ แม่น้อยกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วแม่น้อยก็เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น ก็เลยล้างเมี้ยนครัว Kan du öppna själv? กรอกน้ำแล้วกินข้าวก่อน Pepper. โอ้ เจ็บ มื้ออื่นไปโรงพยาบาลเด้นี่ อ่ะ มันหยุดบ่ได้ มันเซาบ่ได้ มันก็ต้องเฮ็ดเนาะ แขนนี่ก็ได้ Ont överallt. วันอาทิตย์ยามบ่ายๆ ก็สิแซ่บแล้วนะ ขี้มือเมียนั่นเนาะ Behöver inte salt mer?
Ja, kanske.
กาเพื่อนเอายี่ปอเกลือ อ้าว ข่อยเอาใบเปียกมาให้แล้ว เอาไม้ก่อน Jag har satt mycket i ägg också.
Ja, jag tog lite där.
ข่อยใส่ในเกลือ ในไข่ข่อยก็ใส่ให้อยู่เด้ นะ เบิ่งเพิ่นกิน เฮาก็สิไปหานอนพักผ่อนได้บัดนี้ ของเฮาอิ่มแล้ว ไปแล้วเด้อพี่น้อง